Nei, alle må spise opp. Første personer, så får jeg ny. อ้าวผัดหมี่นะครับ อร่อยมากๆ Kan dere si อร่อยมากๆ อื
Ai, ai, mamma.
ม นี่ลิมา Det blir smaker godt. อืมเหรอ ดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันพุธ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 นะคะ เพชรก็มาทำงานนะคะ ก็มาทำงานเช่นเคยค่ะทุกวันพุธเราจะทำอาหารร้อนกันนะคะ วันนี้ก็มีลักซ์หรือว่าปลาแซลมอนผัดหมี่นั่นเอง ผัดก๋วยเตี๋ยวค่ะ ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยว เพชรก็ทำกับนักเรียน เดี๋ยวมาดูค่ะว่าเสียงดัง Kjenne? Nei, det er bare tull. Hvorfor kjenner dere nå? Gå og vaske hendene.
Jeg har ikke kjenne.
นี่นะคะ ผัดไทยค่ะ ผัดผักรวมไปเลยตีค่ะ น่าทานไหมคะเรานะคะ ก็จะประมาณนี้เลยใส่ปลาแซลมอนเพราะว่าบางคนแพ้ไข่นะคะ
ค่ะ
เพชรต้องทำ Nei, alle må spise opp. Første personer, så får jeg ny. อ้าวผัดหมี่นะคะ อร่อยมากๆ Kan dere si อร่อยมากๆ อื
Ai, ai, mamma.
ม นี่ลิมา Det blir smaker godt. อืมเหรอเจ้าช่วยห้าโมงเย็นแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ แดดยังอยู่เลยนะคะ ขอให้มีความสุขเด้พี่น้องเอก็มีความสุขเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เมื่อเจอแสงแดดนะคะหน้าฉันก็จะดำคล้ำเครียดขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตาก็เริ่มบวมนะคะ เพราะว่าแพ้เกสรนั่นเอง นี่แหละค่ะต้นที่เพชรแพ้เพชรแพ้สุดๆเนี่ย อยู่ตรงนี้นะคะ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ให้ตัดนะคะ เขาเก็บไว้เป็นฟืนนั่นเอง ชีวิตอีฉันก็ต้องสู้ต่อไปค่ะทำยังไงได้ ชีวิตเป็นคนขี้แพ้นั่นเองก็อย่างที่บอกค่ะ ก็เริ่มหายใจเหนื่อย แล้วก็เริ่มอะไรนะ ตาเริ่มบวม ตื่นเช้ามาเสียงก็เริ่มเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน ก็สู้อดทนต่อไปนี่แหละค่ะ ชีวิตในต่างแดนค่ะ จะย้ายไปอยู่เมืองไทยก็ไม่ได้ เพราะลูกเต้าสามีก็อยู่นี่นะคะ แล้วก็จะไปอยู่คนเดียวก็ไม่ได้ เพราะชีวิตขาดลูกขาดผัวก็ไม่ได้อะไรเงี้ย นี่แหละชะตากรรมชีวิตของเรา เราจะได้ทุกอย่างในสิ่งที่เราต้องการก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ดิฉันก็เลือกอยู่กับครอบครัวนะคะ อยู่กับครอบครัว เนี่ยเพชรก็คิดหนักอยู่ค่ะ ที่จะกลับไทยคนเดียวเป็นครั้งแรกที่เราต้องจากกันนะคะ จากกันนานด้วย ปกติถ้าอยู่ที่ไหน เออ มีลูกอยู่อยู่ด้วยยังมันยังดีกว่าอะไรเงี้ย แต่นี่ทั้งลูกทั้งสามีไม่ได้อยู่ค่ะ เพชรก็จะกลับไปอยู่บ้าน แล้วก็ดูแลคุณยายนั่นเองไม่รู้ว่าคุณยายหรือว่าอ่าเพชรจะดูกันและกันไม่รู้นะคะ <laughs> อันนี้ไม่รู้แน่นอนไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตอนอยู่ไกลกันมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเฮ้ยรักกันอะไรกัน แต่พออยู่ใกล้กันลิ้นกับฟันมันก็กระทบอาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เพชรก็ทำใจไว้แล้วค่ะ แต่ว่าความรู้สึกอยู่เมืองไทยใช่ไหมคะ ความรู้สึกเพชรจะเข้มแข็งมาก แต่อยู่กับอยู่เมืองนอกนี่ความรู้สึกนี่เป็นคนเซนซิทีฟเบาบางมากๆ ถึงแม้จะทนแดดทนฝนนะคะแต่ความรู้สึกนี่เบาบางจริงๆ อย่างเพื่อนร่วมงานก็ <coughs> วันนี้เขาก็ถามเพชร เพชรทำไมไม่พาเพื่อนไปก็คือเพื่อนร่วมงานไปกระท่อมไปบ้านพักตากอากาศเงี้ย เพชรก็บอกว่า ปีนั้นน่ะฉันเคยฉันฉันเคยชวนพวกเธอแล้ว แต่ว่ามีอีกคนนึงไม่ได้ชวน เขาก็มาว่าฉันว่าทำไมไม่ชวนเขาโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็อย่างที่บอกคนโน้นไม่ถูกกับคนนี้คนนี้ไม่ถูกคนนอตนี่ก็เหมือนกันนะคะ ไม่แตกต่างกับคนไทยค่ะ ไม่แตกต่างเลยจริง ๆ แล้วจะมาวงการคนโน้นคนนี้ฉันก็ตัดสินใจเลยค่ะ ไม่ต้องไปดีกว่า ฉันไปกับลูกกับสามีฉันดีแล้ว และอีกอย่างหนึ่งเพชรบอกเลยนะคะทำงานกับพวกเธอเบื่อแล้ว แล้วเลิกเลิกงานหรือว่าวันหยุดก็ยังมาเจออีกไม่เอาค่ะอีฉันไม่เอาค่ะชีวิตแบบนั้น อิ่มค่ะ แม้แต่ว่าเย็นตะทูนะคะ เย็นตะทูหมายถึงผู้หญิงเที่ยวเที่ยวผู้หญิงในกลุ่มอะไรเงี้ย ปีนี้ก็ปีสุดท้ายที่เพชรบอกไปก็คือ เพชรเบื่อแล้วคนนอตเบื่อแล้วภาษานอตไม่แน่อนาคตอาจจะเอาผัวไทยก็ได้นะคะ ไม่แน่เหมือนกัน เบื่อทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ อิ่มละอา หลายๆ คนก็อิ่มละอาเหมือนกัน อิ่มที่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะคะ แต่อิ่มที่เฮ้ยขี้เกียจพูดภาษานอร์เวย์ทำงานมาทั้งวันก็ต้องภาษานอร์เวย์กลับบ้านก็ต้องนอร์เวย์อะไรแบบนี้เลยกลายเป็นว่าเราไม่ค่อยได้คุยกันเพชรกับสามี นอกจากนั่งกินข้าวหรือว่าอะไรก็เราก็คุยกันแล้วก็นานๆทีดูหนังกันแล้วเวลาเพื่อนๆจะเห็นว่าทำไมเพชรไปโน่นไปนี่คนเดียวนี่คือเรื่องจริงเพชรชอบสันโดษเพชรชอบไปคนเดียว เพชรชอบเอ่ออยู่กับเพื่อนก็อยู่กับเพชรคนเดียวไม่อยากไม่ชอบอยู่กับสามี แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนนอตครอบครัวแบบว่าเออผัวเมียไปด้วยกันอะไรเงี้ยโอเคไปได้อยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเอาสามีไปอยู่กับกลุ่มคนไทย คือมันทำให้เราไม่ ไม่รีแลกซ์ อย่างเช่นเราต้องดูแลเขาโน่นนี่นั่นเราก็ต้องเห็นใจเขาเฮ้ยมันมันทำให้เราเหนื่อยค่ะอันนี้คือความคิดของเพชรเพชรเพชรทำให้เราเหนื่อยไม่เป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ยถึงว่ามีหลายๆอย่างที่เรา ก็ไม่อยากว่าอยากจะให้สามีรู้ทุกอย่างทุกอย่างเราก็มีความลับเราชอบอะไรอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ เรา ทำอะไรกันกับเพื่อนฝูงเราก็ยังมีความลับเราไม่อยากให้สามีรู้ไปทุกเรื่องอะไรเงี้ยไม่อยากให้เลยนะคะเราก็ต้องรักษาภาพพจน์นิดหนึ่งอย่างเช่น <laughs> นั่งเล่นไพ่กันแต่สามีเพชรก็รู้เขาก็รู้ว่าเราเล่นตาละยี่สิบบาทไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเขารู้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วอะไรเงี้ยก็คือการชุมนุมเล่นสนุกสนานเขาอะไม่มีปัญหาเลยค่ะแฟนเพชรไม่มีปัญหาเพราะว่าเขารู้ว่า เพชรเป็นคนอย่างไรอะไรเงี้ยแต่ว่าบางที ถ้าเกิดว่าเพื่อนจะพาสามีมาโน่นนี่นั่นมาบ้านเพชรอะไรเงี้ยเพชรก็ไม่สะดวกบอกตามตรงเพราะว่าเวลา เรามีคนมาบ้านเราก็จะเก่งใช่ไหมคะเราก็จะต้องดูแลโน่นนี่แต่ถ้าเกิดคนไทยคือดูแลกันได้กันคนที่จะมาบ้านเพชรทุกคนรู้อยู่ว่าเพชรนิสัยอะไร ก็ต้องดูแลตัวเองค่ะไม่ใช่มาถึงมานั่งสั่งมาโน่นมานี่ไม่เอาค่ะคนแบบนั้นก็คือไม่ได้มาเหยียบบ้านเพชรล้อเล่นล้อเล่น ไม่หรอกค่ะก็ เราทำงานมาเหนื่อยเราก็ไม่อยากเหนื่อยกับเพื่อนใช่ไหมคะพออยู่ด้วยกันช่วยกันทำช่วยกันกินช่วยกันเก็บช่วยกันจ่ายนี่คือชีวิตที่เพชรต้องการค่ะก็เพชรก็มีหมดทุกอย่างในสิ่งที่เราต้องการ โอ้ ส่วนวันนี้เพชรก็ไม่ได้ไปเพชรไม่ได้ไปยิมนะคะเหตุผลที่ไม่ไปยิมก็คือพรุ่งนี้เพชรจะเดินทางไปเย็นตะทู เพชรก็วันนี้ก็จะไปเคลียร์ความสะอาดเรื่องความสะอาดบ้านแล้วก็ การซักผ้าค่ะเพราะว่ากลับบ้านมาเราก็จะได้เออสะอาดสะอาดรีแลกซ์เพราะว่าการไปเย็นตะทูของเพชรก็คือกลับมาก็คือหมดแรงหมดสภาพ กลับมาก็คือต้องนอนดูทีวีอะไรเงี้ยเพราะเราใช้ energy นอนดึกตื่นเช้าถึงเราไม่ตื่นเพื่อนก็แกล้งพากันปลุกลากลงเตียงโน่นนี่อะไรเงี้ยก็สนุกอีกแบบค่ะ แต่ว่าปีนี้ปีสุดท้ายนะคะยังไม่ได้บอกเพื่อนเลยไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเวลาเพชรบอกนะคะโดนด่าแน่เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันนี้เพชรจะทำอะไรทานนะคะงดอาหารค่ำเช่นเคยค่ะก็จะกลายเป็นว่าทาน มันเทศนะคะ แต่ว่าประจำเดือนจะมา <laughs> มันก็จะหงุดหงิดเป็นเรื่องปกตินะคะเพชรก็จะบอกนักเรียนทุกคนตอนนี้ประจำเดือนจะมาใครอย่าทำให้ฉันโมโหนะไม่งั้น มังกรพ่นไฟจะออกมาอะไรเงี้ยเด็กๆก็จะ <laughs> ก็จะรู้กันค่ะดังนั้นพอเพชรพูดปุ๊บทำตามทันทีพ่อแม่มารับปุ๊บห้ามงี่เง่า เก็บของแล้วก็กลับทันทีถ้าใครงี่เง่ากับพ่อแม่ก็คือ พอฉันกลับมาฉันก็จะไม่ให้ของขวัญเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเพชรก็จะทำรางวัลตามจริงเขาก็ไม่ให้มีให้นะคะแต่ว่ารางวัลของเพชรก็คือลูกเกดนั่นแหละค่ะคือทำให้เขาตั้งตารอ อะไรสักอย่างนั่นเลยค่ะ ไปค่ะ ไปดูกันอาหารเย็นมื้อนี้เพชรจะอร่อยขนาดไหนเพชรวางโปรแกรมไว้แล้วนะคะ
มานั่งทานข้าวแล้วค่ะ ตอนแรกว่าจะตำมะยมค่ะ ไม่ไหวจะเคลียร์ไปบ้านเพื่อนเห็นเขากินอร่อย ก็เลยต้องหุงข้าวแล้วก็ซักผ้าถูบ้านเรียบร้อยนะคะ เหลือแต่ซักผ้านั่นเอง ลูกสาวก็โทรมาแม่แม่แม่ฉันอยากกินอาหารไทย ไปร้านอาหารไทยสองที่แล้วมันไม่อร่อยเลยเพชรเลยบอกว่า ฉันสอนเธอทำแล้ว เธอก็ทำเธอก็ไม่ทำมันไม่อร่อยเหมือนมาม่าก็ห่อกับข้าวไปทานจนเกลี้ยงนะคะ มาม่าก็ไม่ได้ไปอืมเพชรก็กินหมกหน่อไม้แล้วก็คุยกับเขาก็ว่า อยากกินอยากกินเพราะว่าหมกหน่อไม้นี่เป็นของโปรดลูกสาวเลยค่ะ ยิ่งคุณยายทำนะก็ยิ่งชอบเลย หมกแบบลาวๆอืม ตัวนี้ก็หมกหน่อไม้ของเพชรใส่ข่าด้วยนะคะ ข่ากับหน่อไม้ผสมกันนั่นเองอืมฟินเวอร์นั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตในนอร์เวย์ของเรานะคะ โอ้ทำงาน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  แล้วก็วันนี้ก็อาหารไม่พอทานนะคะ เด็กๆชอบมากผัดหมี่แล้วก็บอกเขาว่าเดี๋ยววันหน้าจะทำเพิ่มอีกเขาก็ดีใจใหญ่เลยนั่นแหละค่ะ คลิปนี้เพชรก็ขอฝากไว้แค่นี้ เดี๋ยวเพชรก็จะไปอาบน้ำสระผมนะคะ แล้วก็ดูหนัง ฟังเพลงทำคลิปไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าไม่อยู่หลายวันนะคะ เลยต้องทำยาวไปค่ะ แล้วเราก็จะได้ไม่ต้องแบบว่ามาพะวงในการทำคลิปและอีกอย่างหนึ่งเพชรต้องประหยัดเน็ตด้วยค่ะ ที่โน่นไม่มี Wi-Fi ดังนั้นต้องใช้ Wi-Fi ที่บ้านทำให้เสร็จ เพื่อความประหยัดนะคะทำ YouTube รายได้เท่าไหร่เราต้องประหยัดให้ได้เท่านั้นนะคะ เพื่อให้คุ้มกับรายได้ที่เราได้ โอเคค่ะ คลิปนี้เป็นขอฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Kick.